อ่า มาดูข้อ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ โจทย์ยาวเชียโอเค กระแส I เท่ากับ สอง แอมแปร์ ไหลผ่านลวดทำความร้อน ซึ่งมีความต้านทาน R เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า โอห์ม ในกาต้มน้ำซึ่งมีน้ำอยู่ หนึ่ง กิโลกรัม ถ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าไหลอยู่นาน ห้า นาที อุณหภูมิของน้ำจะเพิ่มขึ้นกี่องศาเซลเซียส เขาให้อันนี้มาด้วย น้ำมีค่าความจุความร้อนจำเพาะ สี่พันสองร้อย จูลต่อกิโลกรัมต่อเคลวิน และไม่ต้องคำนึงถึงความจุความร้อนของเส้นลวด ความต้านทานแล้วก็ตัวกาต้มน้ำเนาะ ก็คือคิดแบบอย่างง่ายนั่นเอง เขาให้รูปมาด้วย ก็คือกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ผ่าน R เกิดความร้อนมาต้มน้ำ แล้วก็กระแสไฟฟ้าไหลออกไปเนาะ ก็มีช้อยมาให้ ข้อหนึ่ง ห้า สอง สิบ สาม สิบห้า สี่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ห้า สามร้อยเอ็ด ข้อ ข้อห้ามันคือ สามสิบ เนาะ พิมพ์ผิดเนาะ โอเค ไหนดูอีกทีซิ โจทย์เขาให้เราหาว่าอุณหภูมิน้ำจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหม ต้มน้ำหนึ่งกิโลกรัมเนาะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ถึงโจทย์จะยาว เราก็ต้องรู้สูตรนี้เลย Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T Q ก็คือปริมาณความร้อนที่ใส่เข้ามา ทำให้น้ำมวลเท่าไหร่ เปลี่ยนอุณหภูมิไปเท่าไหร่ C ก็เป็นค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำใช่ปะ อืม พลังงานความร้อนมันก็คือกำลังคูณเวลาถูกไหม คือพลังงาน ก็จะได้เป็น เอ็ม ซี delta T เหมือนเดิม แล้วกำลังอ่ะ มันคืออะไร มันคือ I square R ไง คูณ T จริงๆ อันเนี้ยก็แค่เราต้องรู้สูตร เนาะ เราถึงจะทำได้ อือฮึ อ่ะ ทีนี้โจทย์เขาให้เราหาอะไร ให้เราหาว่าน้ำจะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ย้าย delta T มาข้างหนึ่ง ก็ย้ายเป็น เอ็ม ซี ส่วน I อุ๊ย พี่เขียนผิดนี่นะ ย้ายข้างสมการผิดซะแล้ว I กำลังสอง อาร์ ที ส่วน เอ็ม ซี ใช่ไหม ง่ายๆมาก แทนค่า เขาให้ I มาคือ สอง แอมแปร์ เราก็แทนเลย delta T เท่ากับ สองกำลังสอง R คือ หนึ่งร้อยห้า T คือ ห้า นาที อือฮึ แล้ว M คือหนึ่งกิโล C ที่เขาให้มาคือ สี่พันสองร้อย จูลใช่ปะ ต่อกิโลกรัมต่อเคลวิน ทีนี้ คิดอย่างนี้ถามว่าถูกไหม คำตอบคือไม่ถูกเนาะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนหน่วยอันนี้ให้เป็นชั่วโมง อ๋อ ให้เป็นวินาที เขาใช้หน่วยระบบ เอส ไอ ใช่ปะ ห้านาที เปลี่ยนเป็นวินาทีก็ต้องคูณหกสิบ อ่า แค่นี้เอง ง่ายมาก คำตอบที่ได้ อันนี้เป็นสี่ใช่ปะ ตัดเลข สี่หนึ่งสี่ สี่ห้ายี่สิบ อืม นี่ตัดได้สิบ สิบ ตัดอันนี้ หกห้าสามสิบ เดลต้าทีคือสามสิบ เคลวิน ใช่ปะ ใช่ปะ หน่วยเป็นเคลวินปะ ถามว่าหน่วยเป็นเคลวิน ถูกไหม นี่ เขาบอกว่า เนี่ย ค่าความจุความร้อนจำเพาะ เนี่ย เขาให้มาเป็นเคลวินถูกปะ หน่วยมันเป็นเคลวินน่ะ ใช่ แต่โจทย์ถามว่าอะไร อุณหภูมิน้ำเพิ่มขึ้นกี่องศาเซลเซียส แล้วเราจำเป็นต้องเปลี่ยนหน่วยไหม ไม่จำเป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ สิ่งที่เพิ่มขึ้นคืออัตราส่วนเคลวินกับเซลเซียสเนี่ย มันแค่บวกกันเฉยๆ ไม่มีหารไม่มีคูณเนาะ ใช่ปะ เพราะฉะนั้น เอ่อ การที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราคิดออกมาเป็นเคลวินน่ะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นเซลเซียสได้เลย เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ คำตอบก็คือ ข้อห้านั่นเองเนาะ สามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิเปลี่ยน สามสิบ องศาเซลเซียส โอเคเนาะ ถามว่าทำไม งงไหมว่าทำไมถึงแบบเปลี่ยนเคลวินเป็นเซลเซียสได้เลย เพราะว่า เอ่อ เคลวินน่ะ มันคือ สองเจ็ดสาม บวกองศาเซลเซียส ถูกไหม ถ้าเกิดว่ามีอยู่ สมมุติตอนแรกมีอยู่ A เคลวิน ซึ่งมันก็เท่ากับ สองเจ็ดสาม บวก องศาเซลเซียส อ่า บวก B องศาเซลเซียส แล้วถ้าเกิดว่ามันเพิ่มมา ห้าสิบ อ่ะ บวก ห้าสิบ เราก็ต้องบวก ห้าสิบ ทั้งสองข้างของสมการถูกปะ ก็เป็น A บวก ห้าสิบ เคลวิน เนี่ย เวลาเพิ่มมันก็ต้องเพิ่ม สองเจ็ดสาม บวก B บวก ห้าสิบ องศาเซลเซียส เหมือนกัน งงไหม คือ เนี่ย การเพิ่มอ่ะ มันเพิ่มเท่ากันเลยอ่ะ งงไหมอ่ะ ไม่งงหรอกเนาะ โอเคนะ ก็คือ คือมันไม่ได้เป็นอัตราส่วนใดๆต่อกันนะ มันแค่ต่างกันเท่านี้ ถ้าเกิดว่าเคลวินเพิ่มห้าสิบ เซลเซียสก็ต้องเพิ่มห้าสิบ อันเนี้ยเคลวินเพิ่ม อ่า หายไปไหนแล้วที่เราคิดเมื่อกี้ เคลวินเพิ่มสามสิบ เซลเซียสก็ต้องเพิ่มสามสิบเหมือนกันน่ะ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหน่วยอ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยตอบข้อห้าได้เลย สามสิบ องศาเซลเซียสเนาะ ซึ่งสูตรที่เราใช้ในข้อนี้ สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T อ่า เราต้องรู้ว่า Q มันคือพลังงานใช่ไหม พลังงานความร้อน ซึ่งพลังงานน่ะ มันคือกำลังคูณเวลา กำลังคูณเวลา แล้วกำลังเนี่ย มันก็เท่ากับ ในทางไฟฟ้าเนาะ เท่ากับ I กำลังสอง R ใช่ไหม แล้วทีเนี้ย บางทีถ้าเขาไม่ให้ I มา แต่ให้มาแค่ R เราสามารถคิดได้ไหมว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเขาให้ V กับ R มา เราจะรู้ได้ยังไง กำลังเท่ากับ I กำลังสอง R ใช่ปะ จำแค่อันเดียวก็พอเนาะ ไม่ต้องจำหมด แต่เรารู้ว่า V เท่ากับ ไอ อาร์ ไอ อาร์ สิ อ่า V เท่ากับ ไอ อาร์ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนได้ไหม อันเนี้ย I กำลังสอง R มันก็คือ I คูณกับ ไอ อาร์ ใช่ปะ ซึ่งอันเนี้ยมันคือ V ก็เท่ากับ V คูณ I เหมือนกัน ถูกปะ งงไหม ไม่งงเนาะ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเขาในโจทย์เนี่ยเขาไม่ให้ I มาล่ะ ให้มาแค่ V กับ R ทำได้ปะ ทำได้สิ เพราะว่าเราก็ย้ายข้างอันนี้เป็น V ส่วน R เท่ากับ I ใช่ไหม แล้วอันเนี้ยเราก็แทนค่า I เป็น V ส่วน R ก็จะได้เป็น V ส่วน R ทั้งหมดกำลังสองคูณ R ก็จะได้เท่ากับ V กำลังสองส่วน R นี่ไง ก็ไม่ต้องจำทั้งหมดก็ได้ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่า P เท่ากับ I กำลังสอง R เท่ากับ วี ไอ แล้วก็เท่ากับ V กำลังสองส่วน R ด้วย เนาะ อันนี้จริงๆอ่ะเลือกจำอันใดอันนึงก็ได้ แล้วก็จำสูตรนี้เอา แล้วก็มาเปลี่ยนตัวแปรเอาเนาะ โอเค เพราะฉะนั้น อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะว่าต้องเปลี่ยนหน่วยเป็น เอส ไอ เวลาเขาให้มาเป็น ห้า นาทีใช่ป่ะ เราต้องเปลี่ยนเป็นวินาที ก็คือคูณ หกสิบ เข้าไปเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อห้า สามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ